ปุ่มทุกอย่างเปลี่ยนไปหมด เพชรเปลี่ยนไป อัปเดตอะไรเนี่ย ใช่ครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Pet Simulator นะฮะ ซึ่งได้ทำการอัปเดตโซนใหม่เข้ามานะครับผมนะ อยู่ที่ อันนี้มันแยกเป็นโซนเลยใช่ไหม Teach World นะฮะ ซึ่งจะต้องปลดล็อกในที่นี่นะครับ ใช้ ใช้ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะฮะ ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ ห้าพันสี่ร้อย นะฮะ เดี๋ยวเราต้องไปฟาร์มเหรียญเพิ่มนะฮะ เพื่อทำการซื้อนะฮะ อ่ะ ตอนนี้ ก็ทำการ มานั่งรอ นะฮะ เพราะว่ามันต้องใช้เหรียญ fantasy coin เนาะ ไม่ใช่ใช้เหรียญโลกปกติ นะฮะ เราก็ต้องมาฟาร์มกันนะฮะ เดี๋ยวเรารอ เอ เอฟ เค ไปนิดนึงนะฮะ ระหว่างนี้ก็ไปดูที่ ซึ่งปุ่มทุกอย่างแม่ง สวยกว่าเดิมอ่ะ เออนะ คือแบบว่า มีแบบว่าสวยขึ้นนะฮะ อ่า โอ้ สัตว์เลี้ยงใหม่ด้วย โอ้ อันนี้มีเจ้าคอมมันเตอร์ โอ้โห อะไรเนี่ย triple damage อ่ะ ซื้อไปเลย อ่ะ ใช้ไปเลย triple damage โอ้โห ไอ้เหี้ย แบบนี้ก็ดูดีขึ้นนะ เป็น billion เลย บอกว่าเป็น billion เลย โคตรดูดี ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยนะฮะ อัปเดตนี้ใหญ่มาก โอ้โห ตอนนี้เราต้องฟาร์มนะฮะ ห้าพันห้า นี้ต้องแบบว่าต้องให้ครบ เจ็ดพันห้า ซึ่งคือมันฟาร์มยากมาก อ่ะ เดี๋ยวเรารอ เอ เอฟ เค ไปนะฮะ จนจะถึง จนถึง หกพัน แล้วกันนะ เพื่อการประหยัดเวลานะครับ ตัดเลย เพราะผมลืมบอกไปนะฮะ ไอตัวคูณสองเหรียญมันหมดไปแล้วนะฮะ คูณสองหมดไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวใช้ triple coin เพิ่มดีกว่า นะฮะ ไอตัวคูณสองเหรียญเนี่ย หมดไปแล้วนะฮะ จากอัปเดตนี้เนาะ มา อ่ะ ตอนนี้นะครับก็ หกพัน ล้านแล้วนะฮะ เดี๋ยวก็ต้องฟาร์มต่อเนาะ มันยังไม่จบนะฮะ มัน เจ็ดพันห้าร้อย ล้านนะฮะ ซึ่งตอนนี้นะครับ มันจะหมดแฟนตาซีไปแล้วนะฮะ คือแบบว่าแฟนตาซีไม่มีประโยชน์แล้วอะเออ แล้วสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ด้วยนะ ไม่ใช่ว่ามีแฟนตาซีแล้วจะไม่มีสัตว์เลี้ยงอื่นแล้วนะฮะ ยังมีนะฮะ แต่เราต้องไปปลดล็อกโซนนู้นก่อนนะฮะ แล้วมันก็มีกล่องใหญ่ให้ตีด้วยเนาะ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ล้านดีกว่านะฮะ อืม ไม่ถึง เจ็ดพันห้าร้อย ล้านฮะ ประมาณ เจ็ดพัน ล้านเนาะ แต่อีกแป๊บเดียวก็น่าจะ เจ็ดพันห้าร้อย ล้านเนาะ เพราะว่ามันก็ เจ็ดพัน ล้านแล้วนะ เดี๋ยวจะได้ไปฟาร์มต่อเลย ถามว่าแฟนตาซีคอนเนี่ยตอนนี้ยังมีประโยชน์หรือเปล่า ยังมีอยู่นะฮะ เพื่อไปซื้อ Mythical Angel นะฮะ แต่ความจริงมันมีตัวโหดกว่านี้แล้วนะ เออ คือก็มารีบทำงานแล้วก็นั่งฟาร์มเนี่ย ทำการบ้านนั่นแหละ เพื่อนลืมแล้วเหรอ ว่ามันทุบมันแตกแล้วอะ อืม เห็นระยะเวลาก็สั้นดีนะฮะ เวลามันทำแบบนี้มันเหมือนว่ากล่องมันทุบช้ายังไงอย่างนั้นเลย ฮะ อ่ะ เจ็ดพันสองร้อย ล้านและอีกสามร้อยล้านก็จะได้ไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวนั่ง เอ เอฟ เค รอดีกว่า นะฮะ ระหว่างนี้ก็ไปทำอะไรรอก็ได้นะฮะ มันแยกออกเป็นโซนให้เลย โคตรดี นะฮะ มันแยกออกเป็นโซนให้เลยนะฮะ อย่างเช่นแฟนตาซีเนี่ยก็อยู่จะแบบว่าจะแยกกับโลกปกตินะ ทุกอย่างเปลี่ยนไป เราแทบไม่คุ้นชินตาเลย ปุ่มแบบว่าแม่งดูดีจัดเลย เตอเดอเดอเตอเตอเตอเดอเดอเตอเดอเตอเตอเตอเดอเดอเดอเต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 อเดอเดอเตอเดอเตอเตอ โอ้ เพลงวิตตี้กับแครอมันมาได้ไงวะ เออ มาได้ไงไม่รู้ แต่รู้แค่ วิตตี้กับแครอนั้นเป็นกันนะครับ นะ แล้วก็เป็นแฟนกันนั่นแหละ ง่ายๆ โอ้โห ตอนนี้ครับใกล้ เจ็ดพันห้าร้อย ล้านแล้วนะฮะ เราก็จะได้ซื้อแล้วนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวตอนนี้เรามาลุ้นกันดีกว่านะฮะ ว่าจะถึงไหม นะฮะ เจ็ดพันห้าร้อย ล้านที่ผมพยายามฟาร์มมา ทั้งหมด เฮ้ย ขึ้น เจ็ดพันห้าร้อย ล้านแล้วฮะ โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้เก็บสัตว์เลี้ยงของเรามาก่อนนะฮะ เดี๋ยวไปที่ แกลเคียกันดีกว่านะฮะ ไหนดูซิมันใช้เท่าไหร่ เจ็ดพันห้าร้อย billion ใช่ไหม เจ็ดพันห้าร้อย billion เย้ ได้แล้ว ใช่ มาอยู่ตรงนี้ครับผมนะท่านผู้ชม โอเค ทีชโว เย่ไฮทรีช ต้องรอของมันตกลงมาก่อนนะ เออ รอมันตกลงมาก่อน อ่ะนี่มันตกลงมาแล้ว ไหนดูดิ โอ้โห โอ้โห ฟาร์มง่ายมาก นะ โอ้โห ฟาร์มง่ายโคตรเลย อุ้ย สวยนะ เออ ทีชโว เฮ้ย ทุบเร็วมากเลยอ่ะ เออ นี่คืออัปเดตนะฮะ โคตรแบบยิ่งใหญ่มาก ทีชโว นะฮะ อ่ะ เก็บเพชรหน่อย เก็บอัญมณี โอ้ ฟาร์มโคตรสบายเลย ฟาร์มโคตรสบายเลยอ่ะท่านผู้ชม สบายมาก สบายโคตรเลย เฮ้ย แม่งโคตรสบายอ่ะ โอ้โห อะไรมันจะสบายขนาด ทีชโว เดี๋ยวเราลองไปซื้อไข่กันดีกว่านะคะ ว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะโหดแค่ไหนนะ อันนี้ใช้เท่าไหร่ เก้าพันสี่ อ้าว อ้าว เก้าหมื่นสี่ อ่ะ เดี๋ยวซื้ออันนี้ก่อนแล้วกัน สามล้าน เอ้ย สามแสน เอ้ย สามพัน ไหน โอ้โห หนึ่งล้าน น่าจะดีนะฮะ หนึ่งล้าน น่าจะใช้ได้อยู่ มันก็ดีนะ แต่ต้องไปรวมเป็นเรนโบว์อะไรให้เรียบร้อยก่อน นะฮะ ก็ ก็จะ จะใช้ได้นะฮะ รู้สึกดีว่ะ เออ แป๊บเดียวได้ เพิ่งอัปเดตมา ว่าใช้ห้าหมื่น รู้สึกเหมือนตอนไปเล่น Pet Simulator X แรกๆเลย นะ เพราะมันมีให้ซื้อแบบนี้นี่แหละ อันนี้ทุบ หนึ่งพัน billion แต่ก็ยังทุบเร็วอยู่นะ สัตว์เลี้ยงของเราเป็นขยัน สัตว์เลี้ยงของเราขยัน แข็งแรงมาก มันเป็นอวกาศหรือว่ามันคืออะไร อ๋อ มันคือชั้นใต้ดินใช่ไหม นี่คือด่านโลกอนาคตครับ ใช่ มันคือโลกอนาคตที่แบบว่าสวยมาก เฮ้ย ผมไม่คิดเลยนะว่ามันเป็นอย่างเงี้ย แต่มันสวยจัด โอ้โห ไอ้เหี้ย ผมอยู่อันดับหนึ่งของการเปิดไข่ <laughs> เฮ้ย นั่นอะไรอะ ไหนลองไปทุบดิ โอ้โห สิบสอง billion แต่ยังทุบได้อยู่นะฮะ ฟาร์มง่ายมาก ไอตัวทีช อันนี้ใช้ห้าหมื่นใช่ไหม โอเค ยังฟาร์มง่ายอยู่นะฮะ ตรงนี้ อ่า อันนู้นกล่องเล็กใช่ไหม ประมาณห้า billion เออ ห้าพันล้าน ความคงทนนั่นแหละ อันนี้ใช้ห้าหมื่นใช่ไหม โอเค ยังไม่พอ มาแล้ว อ้าว เดี๋ยวบอกไปก่อน I'm new by on teach เฮ้ย ช่วยทุบด้วย ช่วยทุบด้วย ของดี เจ็ดพัน billion เลย น่าจะได้เยอะอยู่พอสมควรนะ ผมว่า โอ้โห นี่เปิดได้ตัว Legendary มาสองตัวแล้วเหรอลูกพี่ โอ้โห Dark Teach มา ฟาร์มแป๊บเดียวซื้อได้เลย มา ซื้อกัน โอเค ตรงนี้ หกร้อยกว่า billion เก็บเพชรหน่อย หน้าโซนนู้นน่าจะมีกล่องใหญ่ให้ทุบนะ อันนี้ใช้ห้าหมื่น อ่ะ โอเค แล้วไอตัวนี้ อ๋อ รู้แล้ว มันคือยานอวกาศใช่ไหม มา ซึ่งมันหมดโซนแฟนตาซีแล้วนะฮะ อันนี้ต้องรออัปเดตใช่ไหม อ่ะ ใช่ อันนี้ต้องรออัปเดตครับ นะ ยังไม่มาเนาะ สุดแค่โซนนี้นะฮะ อันนี้สุดแค่โซนนี้ มันเพิ่งมาเนาะ มันเพิ่งมา สุดแค่โซนนี้นะฮะ ทีช็อป โอ้โห อันนี้ใช้ สามหมื่นสอง อันนี้ หนึ่งหมื่น อันนี้สามพัน ได้ Cyborg Dog เท่าไหร่ ก็ไม่ต่างจาก Cyborg Cat นะ ลูกพี่ทุบนานจัดเลย มาช่วย กว่าจะทุบเสร็จ นานมาก นานจริงๆ นานมาก ได้เลยลิ เก็บเพชรหน่อย หนึ่งแสนเพชรเมื่อวานหายไปแล้ว อืม ใช้ได้ใช้ได้ ไอตัว Cyborg Cat กับ Cyborg Dog ใช้ได้เลย อืม มันทุบนานมาก ตอนแรกผมนึกว่าไอตัวทีชโวอ่ะ ไอเหรียญมันจะเป็นแบบว่าแดงน้ำเงินขาวนะ แต่ความจริงมันสวยมาก มา มาซื้อตัวนี้กันดีกว่าใช้หมื่นห้าโอเค ไซบอกดัก เป็ด อุ้ย epic epic โอ้โห ห้าแสน เฮ้ย ห้าล้าน แพนด้า อ้าวหมด อยู่ๆได้ epic ครับ ก็ไม่รู้เขาจะสื่ออะไรกับผมนะ ว่าทำไมได้ตัว อยู่ๆได้ตัว epic สามหัวเฉยเลย <laughs> ไม่รู้เกมจะสื่ออะไรกับผม อันนี้น่าจะไม่มีกองใหญ่นะ ผมว่า ตรงนี้ ปิด อือหือ หมดแล้ว ตรงนู้นใช้เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โห อือหือ แสน หนึ่งแสนทีชคอน โอเค เดี๋ยวไปฟาร์มกันเลย เดี๋ยวไปฟาร์มตรงเนี้ยนะ ตรงนี้มีให้ฟาร์มเยอะ เพชรด้วย อืมลงสามสิบสาม billion น่าจะเยอะพอสมควรนี้อะไร มีเมค อ่ะฮะให้ อันนี้ไปไม่ได้ เออ ทำไมตัวทีชมันแบบว่าไม่ค่อยดีเลย มัน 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 มันไม่ดีกว่าไอตัวสวรรค์อะแป๊บหนึ่งนะ มา เดี๋ยวกลับโลกก่อน อันนี้ teach me สี่ตัว ไหนดูสิ ขุดเร็วไหม ไหนดูสิ ขุดเร็วปะ ต้องเอาไป enchant ด้วยปะเนี่ย อันนี้ มันก็ไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่นะ แต่มันก็ใช้ได้นะท่านผู้ชม อืม เดี๋ยวค่อยเอาไปผสมเป็นโกลเด้นกับเรนโบว์ทีหลังนะ เดี๋ยวใช้จากตัวสวรรค์นี่ไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวใช้จากตัวสวรรค์ก่อนนะ เดี๋ยวต้องใช้ จากตัวสวรรค์ แล้วไอ้กล่องใหญ่มันจะมาไหม อืม ถามแค่นี้ มันมีกล่องใหญ่ไหมอ่ะ มันมีกล่องใหญ่ไหม ทำไมตอนที่มาเห็นนะมันมีกล่องใหญ่ แต่ทำไมตอนซื้อไปแล้วมันไม่มีกล่องใหญ่ แสดงว่าแมปโหลดอยู่หรอ หรืออะไร ไม่รู้นะฮะ ไม่รู้เขายืนรออะไรกัน เดี๋ยวไปฟาร์มกันต่อเลยนะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่าเกมไม่ค่อยได้อัปเดตเลย แต่ก็อัปเดตแบบทีชมานะฮะ อืม แพนด้า มีแพนด้า มีแพนด้า มี มี มีแพนด้า แพนด้าอีกแล้ว ไอ้แพนด้ามันแบบแบบเป็นตัวแบบว่าที่ สามสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ออกอะไร แมว ออกดราก้อนได้ไหม ดราก้อนอะ หมา แมว หมดแล้ว คือแบบว่ามันดีมากเลยนะครับผมไอ้ตรงเนี้ย เออสัตว์เลี้ยงก็ดีนะฮะ แต่มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นเนาะแต่ว่า แต่เพียงแค่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันใกล้เคียงกับตัว Legendary เลยนะ อืม ใกล้เคียงกันเลยนะ ผมว่าไอ้ตัว Mythical ผมว่าไอ้ตัว Epic ผมว่าไอ้ตัว Legendary มันน่าจะดีนะ เฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้โห สัตว์เลี้ยงอัพไปถึงไหนแล้วเนี่ย ทำกันอย่างนี้ได้แล้ว ยังไม่รู้เลยต้องใช้ rainbow กี่ตัววะ หกตัวใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ใช้ rainbow หกตัว rainbow หกตัวหายากนะ ไม่ใช่ว่ามาเล่นๆนะ ไม่อยากจะเสี่ยงดวงเลย ไม่น่าเสี่ยงดวงเลยนะ ซื้อตัวนี้ดีกว่า ปิด เท่าไหร่ใช้เท่าไหร่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย อือหือ แพงจัด คือมันก็ไม่ได้แพงหรอกนะ ช่วงเริ่มเริ่ม ก็ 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 ก็ดีพอสมควรเลยนะฮะ ก็สำหรับอัปเดตในวันนี้นะฮะ ก็แบบว่า เพิ่มโซนใหม่เข้ามาเนาะ Teach เนี่ย แล้วก็ทำปุ่มให้มันดีขึ้นนะฮะ เอ่อ แล้วก็ อย่างอื่นเนี่ยก็ดีขึ้นนะฮะ แล้วก็มี เอ่อ เกมพาสใหม่เข้ามานะฮะ ก็คือ Triple Damage นะฮะ ก็คือน่าจะทำให้ damage แรงขึ้นจากการทุบหรอกมั้ง แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงตรงนี้ใหม่นะฮะ แล้วก็มี เอ่อ Magic Egg นะฮะ ผมไม่รู้นะว่า มันจะแบบว่า ยังไงนะฮะ น่าจะแบบว่า เอ่อ ไม่รู้สิ ไม่เคยใช้นะฮะ เพราะว่า เพราะว่ามันแพง อันนี้คือโซน ที่แบบว่าจะเพิ่มเข้ามาข้างหน้านะฮะ โซนที่จะเพิ่มเข้ามาในอนาคตนะฮะ ก็คือ coming soon นั่นแหละ เออ รู้สึกเหมือนมันจะเยอะขึ้นนะฮะ อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไม่ได้มาอะไรมากเนาะมาอัปเดตเกมเฉยๆนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะฮะ